โบ นี่แกจะไปไหนเหรอ
ฉันจะไปทำธุระ
เดี๋ยวก่อนสิ
โบกับฉัน เราเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก แต่ช่วงนี้ ฉันรู้สึกว่าเขากำลังโกรธอะไรฉันอยู่
ตลกดีอะ
โบ นี่แกดูอะไรอยู่เหรอ ดูมีความสุขจัง
เปล่า
เขาตีตัวออกห่างฉัน ไม่สนิทกับฉันเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
โบ แกช่วยแนะนำเพื่อนที่ทำงานของแกให้ฉันหน่อยสิ หรือว่าแกมีไลน์เขาไหม ช่วยเพิ่มเพื่อนให้ฉันหน่อยได้ไหม พอดีฉัน
ไม่มี
เวลาที่ฉันขอความช่วยเหลือจากเขา เขาก็ทำเหมือนไม่อยากช่วย
โบ นี่แกจะไปไหนเหรอ
ฉันไปก่อนนะ รถคงมาถึงแล้วล่ะ
โบ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ นี่แกเป็นอะไร ทำไมถึงทำแบบนี้ ที่ผ่านมา แกเย็นชาใส่ฉัน ไม่แคร์ฉัน ฉันพอรับได้ แต่นี่อะไรกัน จะไปโดยที่ไม่บอกกันสักคำ ฉันไม่โอเคว่ะ เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
เพื่อนงั้นเหรอ ฉันว่าแกควรจะถามตัวแกเองดีกว่านะ เซ็งจังเลยอ่ะแก
ทำไมเหรอ
ก็เมื่อกี้สิ ฉันไปต่อแถวซื้อขนมเจ้าประจำ แล้วดันมีอีป้าคนหนึ่งมาแซงคิวฉัน ฉันก็คุยกับเขาดีๆแล้วนะ แต่เขาได้มาด่าฉันอะ
เขาจะแซงก็ให้เขาแซงไปสิ แกจะไปทะเลาะกับเขาทำไม
แต่ว่า
นี่แกจะอะไรนักหนา เรื่องแค่เนี้ย แกจะมาบ่นให้ฉันฟังทำไม
แต่นี่ ขนมที่ฉันตั้งใจไปต่อแถวซื้อให้แกนะ ลิน น้อยพนักงานใหม่ที่บริษัทแกไม่เร็วเลยนะ แกช่วย แนะนำให้ฉันหน่อยสิ
แกหยุดคิดเดี๋ยวนี้เลยนะ เขาเด็กขนาดนั้น คงไม่มาสนใจผู้หญิงแก่ๆอย่างแกหรอก หัดเจียมตัวซะมั่ง
หลิน แฟนแกเขาส่งรูปมาให้ฉัน
อะไรนะ ไหนฉันดูหน่อยสิ
พักหลังมาเนี่ย แฟนแกเขาส่งข้อความมาหาฉันด้วยนะ แล้วข้อความที่ส่งมาทำนองเหมือนจีบฉันเลยอะ
ฉันไม่เชื่อว่าเขาจะส่งข้อความหาแกก่อน แกนั่นแหละ ที่อยากแย่งเขาไปจากฉันใช่ไหม แกทำแบบนี้ทำไม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะหลิน
พอเถอะ ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ ไม่งั้นเราขาดกัน
ตอนนี้แกคงรู้แล้วสินะ ว่าตอนนั้นที่แกเย็นชาใส่ฉัน ไม่สนใจฉัน และไม่เคยเชื่อฉัน ฉันรู้สึกยังไง
โบ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษที่ทำอะไรลงไป โดยที่ไม่เป็นห่วงความรู้สึกแกเลย อย่าคิดมากเลยนะ อย่าโกรธฉันเลยนะ ฉันขอโทษ
ขอโทษงั้นเหรอ
ใช่ เราเป็นเพื่อนกัน เรื่องแค่นี้ ย่อมให้อภัยกันได้ ใช่ไหมแก
ต้องขอโทษด้วยนะหลิน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราสองคนไม่เป็นเพื่อนกันอีก มิตรภาพของเพื่อนจะดีได้ ต้องช่วยกันรักษา แต่ในเมื่อเขาไม่เห็นค่าของความเป็นเพื่อนก่อน งั้นฉันก็ไม่จำเป็นต้องเห็นค่ามัน
เราขาดกันขาดกันขาดกัน